สวัสดีค่ะเพื่อนๆห้องนี้นะคะบูติกรัชดาสิบเจ็ดจะมาดูกันว่าเราว่าแถมอะไรบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีไมโครเวฟนี่ค่ะคือแกะกล่องใหม่ๆโชว์โชว์โชว์เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะคือใส่ถุงพลาสติกเลยเห็นป่ะถุงพลาสติกป่ะ
อืมเห็น
ขอยกหน่อยนะหนักป่ะ ตู้เย็นนี่ก็คือตู้เย็นใหม่นะเพื่อนๆก็คือแกะกล่องไปแล้วนี่คือพลาสติกยังซีลอยู่คือยังใหม่ๆเลยอย่างนี้นี่ก็คือยังไม่ได้แกะพวกนี้เลยนะคะเป็นแบบของใหม่
ได้ของใหม่ไปเลย อ่ะ
มี
ให้ทีวีด้วย เป็นสมาร์ททีวีด้วยนะ
นี่เป็นสมาร์ททีวีเป็น Android ที วี ก็คือเพื่อนๆสามารถเปิดได้จากมือถือได้เลยนะคะ
ต่ออินเทอร์เน็ตได้เลย
ต่ออินเทอร์เน็ตได้เลย
ทำท่าโชว์
สวยใหม่ใช่
เออ แล้วก็
แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ครบครันนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ไลน์แอด Buddy Home นะคะ